ทำธุรกิจกิฟฟารีนทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จเนื้อหานี้ผมเล่าไว้ตั้งแต่ปี 62 ปี 62 63 64 65 66 3 ปีที่ผ่านมาเลยหยิบเอามาเล่าอีกครั้งหนึ่งย่านลืม เราจะทำอย่างไรเอาก่อนอื่นก็ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับสมาชิกใหม่อีกครั้งหนึ่งก่อนครับดังๆครับ นี่ละว่าที่พาไดคนต่อไปถ้าเห็นเด็ก ขันว่าเห็นก็คือสิ่งว่าได้ มันต้องลุยสถานการณ์ตอนนี้มันต้องลุยใช่หรือไม่ อายุตอนนี้เท่าไหร่แล้ว อย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง ชื่อสิไม่หาขึ้นหรอเนาะ ประมาณเนาะ6แล้ว ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะข้าในเขาเราปีนี้ปีหน้าเขาก็ได้อีก ไปจับของโจ๊กเบิ่งเด้อ เป็นคนกินสิเมื่อยกว่าพี่ไก่วะ เราไม่เสียอย่างมันต่างแดดเบิ่งเด้อแดดปีนี้ แดดสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกันนะเกี่ยวล้อเห็นเบิ่งเด้อ นะ ที่มาครับแล้วตอนมาเป็นนักธุรกิจ ตอนเช้าไปเฮ็ดจับของโจ๊กบอกให้ มักลำบากกันทุกคนเนาะ ปัดโทษ จะมาเก่งครับแก ผู้ข่าวอ่อนซ้อนเด้อสิเป็นมันนะ
ผู้ขาตื่นบ่ายผู้ขาตื่นบ่าย
คำว่าเที่ยงก็ตื่น พาที่วัดปลุกเสมอเสมอ ตีกลองก็ได้ตื่นอยู่ต้องพระสันเขาแล้วจึงตื่น มีพันธสัญญากับตัวเองว่าอย่างนั้น เป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วอย่าบอกเลยว่าโอ้ยนั่นแหละนอนตื่นสวยโอ้ยก่อนนอนตื่นสวยเลย30 ปีแล้ว ไม่ว่าเพิ่งจะเปลี่ยนเด็กมันเป็นมานานแล้วที่นิสัยว่าโมเป็นนิสัยครับ เป็นสันดานแล้ว แต่ถามว่านอนกี่ทุ่ม ไม่ต้องถามนอนกี่ทุ่มทำงานอยู่กี่โมงผมตื่นเที่ยงก็จริงแต่ผมทำงานเลิกตี 2แค่ชั่วโมงครับ มุจอยนั่นแค่ชั่วโมงแต่โมงกับหาโมงจะเลิกไปบ้าง ประธานโทษครับผมตื่นเที่ยงทำงานบ่ายโมงเลิกตี 2เป็นงานยังไงพี่บ้าเหรอกับบ้านะครับ ก็ทำแบบนี้มานานแล้วเป็นประจำ นะครับจนกลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว เอาละเราเนื้อหาเกี่ยวกับธุรกิจกิฟฟารีนเริ่มต้นอย่างไรใช้หลัก3 ส หลัก3 สเด้อระบบ4 ร 1พอแต่หลัก3 สในการทำงานนะครับ1เริ่มต้นจากการสร้างตนรู้จักตนปะ ตนคืออะไร ตนคือ ถ้าภาษาพ่อขุนบอกว่าตนคือ ตนคือกูนี่แหละเริ่มต้นจากตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเรา เราคือจุดยืนเราคือที่ตั้งถ้าไม่มีเราก็ไม่มีกูใช่หรือไม่ เริ่มต้นจากเราก่อน เราต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่ตัวเราก่อน จะทำธุรกิจกิฟฟารีนต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนจะสร้างชีวิตเริ่มต้นตัวเราก่อนเราต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง เรียนรู้เรื่องของกิฟฟารีนเขามีอะไรเป็นตัวชูโรงครับ สินค้า เขามีสินค้า เราเข้าไปเซเว่นเจออะไร เราไปโลตัสไปเจออะไรหาอะไรถ้าไม่ไปซื้อของคงไม่ไปหรอกครับเป็นบอกครับโอ้บอหรอกเขาไปย่างโลตัสไปย่างเย็นเย็นซื้อ เป็นบอก ไปย่างบิ๊กซี่ไปย่างเสริมเย็นซื้อไปเย็นซื้อย่างไปย่างกลับบ้านมีหรือไม่ไม่มีหรอกครับ ไม่ตั้งต้นตั้งแต่บ้านว่าจะไปซื้ออะไรคงไม่มีใครไปใช่หรือไม่ วันนี้เราก็มาทำธุรกิจกิฟฟารีนเริ่มต้นว่าเรามีสินค้ากิฟฟารีนเขามีสินค้าอะไรบ้าง 2,000 กว่ารายการ ว่าเราจะไปทำการตลาดอย่างไร นะครับเราต้องเรียนรู้ product เพื่อเดินตลาดว่าเราถนัดอะไรมากที่สุดครับ เอาละถ้าฉันสิไปขายกิฟฟารีนฉันสิไปขายอย่างเริ่มต้นเลย สิไปขายอย่างนอเริ่มต้นเลยผู้บางคนเนี่ยเริ่มหาหมองขายบ่ออกคิดบ่พอ ยายหมอนอยู่กับอย่างเกษตรกรรมเตี้ยเกษตรกรรมทุกคนเกิดมาอยู่กับบ้านเขาอยู่กับเกษตรกรรมเป็นบ่นึกถึงยังไงนะแต่ปุ๋ย ถนัดปุ๋ยอยากขายปุ๋ยอยากขายปุ๋ยต้องมาศึกษาเรื่องของปุ๋ย องค์ประกอบของปุ๋ยมีอะไรคำว่าปุ๋ยเนี่ยคำว่าปุ๋ยเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ไปซื้อปุ๋ย ไปซื้อปุ๋ยสูตรไหน อยู่ข้างปุ๋ยเขามีอย่างบอก มีตัว N มีตัว K มีตัว P N ย่อมาจากอะไรมึนเติบ K ล่ะโบโฮ P ล่ะเลี้ยวเลย หัวตะมาสูตรเสมอ <laughs> ยังเสมอ20 20 20อ่ะ0 0 0ล่ะพี่บ่าเงินปุ๋ยแล้วน่ะดินซื่อๆ N ย่อมาจากไนโตรเจน P ล่ะฟอสฟอรัส K ล่ะครับ NPK โพแทสเซียม มันคืออย่างนี้องค์ประกอบคืออย่างนี้ เราต้องเรียนรู้ทีละข้อทีละข้อว่านั่นคือปุ๋ยเมื่อรู้แล้วก็ลงไปพูด เห็นพักกี่ได้ไปยังไม่ฉีด ปุ๋ยกิฟฟารินก็ต้องใช้ตัวไหนสูง ตัว N สูงไนโตรเจนสูงชีโรงามนั่นคือปุ๋ยเอาง่ายๆนึกออกยิ้มขึ้นมีเขียวปะ คันมีเขียวเสียมาทุกคนเกิดมาต้องแปรงฟันใช่หรือไม่ เขามียาสีฟันปะ มีกี่สูตร มันเยอะกว่าที่จากสูตรยาสีฟันกิฟฟารินหลายสูตร พูดแต่ว่าหลายสูตร ท่านชอบสูตรไหนของเด็กมีไหม มี อีดาอีดาอีนั่งอาปากขึ้นไปมีเขียวนะ เขียวกลัวฟันหลอไหมถ้ากลัวฟันหลอให้แม่ซื้อยาสีฟันเด็กให้ใช้นะขายให้เด็กหน่อย คือถ้าเรามีความรู้มันสามารถขายได้หมดเลย เขาเรียกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเช้าจรดเย็นในกิฟฟารินมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียนรู้อย่างน้อยกี่ตัวครับ 3-5 ตัว เอาลำนอเลยนะครับเอาหนึ่งยังมาออกมือนี่มาฟังคุณหลวงละอองเล่าเรื่องเกี่ยวกับ สบู่หัวไชเท้าเหมาะกับใคร เดี๋ยวเบื้องหน้าครับมีฝาจังน้อยมีเลยเจ้าอยากเศร้าบ่ บอกไงวะ เจ้าอยากเศร้าเขาฝาบ่ถามคนหน้าเขาฝาอยากเศร้าบ่ ไม่ไผก็อยากเศร้าเจ้าซื้อสบู่หัวไชเท้าไปใส่เด้อเห็นเพิ่นเว้ามือนี้ ใส่ล่างนาเศร้าล่างนาแรงล่างนาเศร้าล่างนาแรงนาใสความต้องนั่น จะบาทก่อนหนึ่ง
110 บาท
ฮะ
110 บาท
อะไรก่อน
110 บาทตามเขาขาย
เอาเขาเสียบาท
82 บาท
ฮะ เวลาขายเท่าไหร่
100 อาจารย์100
ราคา110 บาทใช่หรือไม่ เขาซื้อ
82.50
เขาถามมาก่อนจะบาท80 กว่าบาทนี่ละตายอย่างแค่เริ่มต้น กำไรตรงนี้จะบาทเลยเอาแต่ทุนก็เอาราคาให้เจ้าค่ารถมันบ่คิด ขายแต่ค่าทุน เอาตั้งแต่ค่าเลี้ยงพนะเป็นว่า เจ๊งตั้งแต่เริ่มต้นขายวันแรก ข้างกล่องเขามีเท่าไหร่ต้องบอกเท่านั้นใช่หรือไม่นี่คือการขายเริ่มต้นจากการขายเล็กๆน้อยๆเรียกว่าหาจุดขายก่อน บอกเรื่องสบู่เดี๋ยวมือหน้าจะบอกเรื่องสิวให้ฟังนะมือนี้เอาฝาสักวันเอายังมีสิวอีกมีอีก เอามือเรื่องละเรื่องละเรื่องละเรื่อง โอเคไหมครับ ขายง่ายไหม เอาใช้ตะกร้าหอยสอกเลยวะ ไปหาเห็ดพอเลยวะ เคลียร์เห็ดไปเคลียร์เห็ดมาไม่ได้เห็ดไปขายสบู่ก็หน่อยมาเนี่ยว้า นะครับนี่ในเรื่องของ product ครับ ต่อมาครับฝึกสาธิตสินค้าให้ชำนาญอย่างน้อย 3-5 ตัว วันนี้คุณออมไม่ได้สาธิตให้ดูเดี๋ยววันหน้ามาดูการสาธิต สาธิตยังไงสาธิตชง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 เอาแบบเห็นกันจะๆเลยสาธิตคลอโรฟิลทำไมจึงต้องล้างสารพิษคลอโรฟิลมันดียังไงทำไมจึงต้องล้างสารพิษเพราะอะไรโรคเมลิออยโดซิสวันนี้อาจารย์เรียนแล้วเราเรื่องเกี่ยวกับโรคเมลิออยโดซิสมันเกิดจากอะไร ช่วงนี้ช่วงเข้าหน้าฝนระวังโรคจากดิน ภาษาบ้านเฮาหมอเอิ้นง่ายๆคือโรคดิน ไอเชื้อเมลิออยเนี่ยคือโรคดินเกิดจากดินนะครับไม่ได้เกิดจากอากาศเลยนะครับเกิดจากดินโดยเฉพาะคนที่ทำไร่ทำนา ไปลกกา ดำหน้า ช่วงนี้นะช่วงโรคเกิดจากดินเนี่ยเชื้อเมลิออยเนี่ยไอเชื้อตัวนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายมันไม่แสดงอาการง่ายๆครับมันสะสมสะสมสะสมเรียกว่าสารพิษเกิดจากดินนั่นเอง เลยจำเป็นจะต้องเหมาะกับการทานคลอโรฟิลเป็นประจำเพื่อล้างพิษออกจากร่างกาย มันสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยสุดท้ายลงที่ปอด นะครับนี่เนี่ยเชื้อเมลิออยโดซิสฉะนั้นวันนี้เมื่อเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับสารพิษเชื้อเมลิออยได้ปั๊บเนี่ยเราก็สามารถขายคลอโรฟิลได้ เห็นไหมฮะ ลืมติดกระเป๋าไปด้วยตลอด นะครับ 3-5 ตัวในการสาธิตเอาเนื้อเม็ดเม็ดไม่ต้องได้ยาครับ 3-5 ตัวเพียงพอเอาตัวขายชูโรสัก2ตัว นะครับก็สามารถเดินตลาดได้ในช่วงเริ่มต้นแล้ว นะครับเอาละต่อมาครับเดินสร้างตนนะ2สร้างคน อันนี้เมื่อเขาบอกว่ามาทำธุรกิจเครือข่ายธุรกิจกิฟฟรีนเริ่มต้นจากตัวเราก่อน2เมื่อเรารู้เรื่องเกี่ยวกับการเดินตลาดแล้วรู้ตัวสินค้าแล้วต่อมาเกิดการสร้างคนเพื่อการขยายธุรกิจให้เติบโตเริ่มต้นจากการชวนคนทีละคนทีละคนชวนใครก่อนครับ ผู้ที่เฮาหักจังชวนเด้อ ขันบ่หักมันอย่าไปชวนมัน ขันคิดสร้างมันในใจก็อย่าไปชวนมัน ขันบ่ปรารถนาดีให้ไผยาไปหยุ่มน้ำมัน นะครับเอาคนที่เรารักก่อนอยู่ที่บ้านเราชุมชนเราเรารักคนกี่คน โมเมนบานรักเหมือนชู้สาวเด้โอ้ยมักคนนี้แหละคนรักมักมันอยู่ <laughs> สิไปชวนคนนั้นแบบรักมักมันอยู่ไม่ใช่อย่างนั้นครับคนที่เรารักหรือคนที่เราปรารถนาดีคนที่เรารู้จักนะครับคนที่เรารู้จักคนที่เราคุ้นเคยคนที่เชื่อเราโดยเฉพาะคนที่เชื่อเรา ขันเขาบอกอย่างขึ้นปั๊บหันข้างแป้งเงี้ยก็จะไปคุยน้ำมัน จะไปคุยกับซุ่มปิ่งปลา ซุ่มน้ำสั่งส้นสั่ง ซุ่มปิ้งปลาจะไปคุย ซุ่มบอกเพื่อนเขาลำคนจะไปคุย ซุ่มนินทาเขาก็จะไปคุยเอาคนที่คุยกับเขาเบาแล้วเสือฟังเขา นะครับนี่ในคนเหล่านี้ครับเชื่อเราคนที่ฟังเราคนที่สนิท เอาคนที่สนิทอยู่กับชุมชนก่อนนะกับหมู่บ้านของสักวันเพราะว่าคนที่สนิทเนี่ยอยู่ไสล่ะ อู้ยอยู่สุราษฎร์คุณนะ สนิทแต่ไม่สะดวกเอาไว้ก่อนเอาสนิทและสะดวกก่อน สามารถที่พบปะพูดคุยได้ตลอดเวลา นะครับสนิทสะดวกและชวนคนที่เราปรารถนาดี ไอ้คนที่สนิทจะว่าสะดวกเอาไว้ซะก่อน แต่ทุกวันนี้มันก็ง่ายอยู่นะทางเฟซทางไลน์ส่งลุงส่งไลน์ได้เลย นะครับแต่ว่าทางลุงทางไลน์กับเราซ้ำเนี่ยคุยกันเนี่ย สำหรับผมนะครับไม่เหมือนคุยกันขายทางลุงขายทางไลน์ไม่เหมือนคุยกัน โทรคุยกันยังท่านสองโมงสมบอกกันอยู่กันนั่งบอกกันตีตากันยังสิโอเคคนคุยกับหูเรื่องคันบอกกันเฉพาะโทรศัพท์เนี่ยไม่ค่อยถนัด ถ้าใครถนัดก็ทำได้นะครับ ฉะนั้นคนที่เราปรารถนาดีค่อยคุยถ้าไม่ปรารถนาดีอย่าไปคุยนะครับชวนคนทีละคนเหมือนกันเรียงอิฐทีละก้อนเคยก่ออิฐปะ เคยเห็นเขาก่ออิฐปะ ถ้าอิฐก้อนแรกไม่เกิดก้อนสองเกิดไหมครับ มันบ่เกิดแค่เดียวเริ่มชวนคนทีละคนเอาให้หนักแน่นก่อนทีละก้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 อนนะครับนี่คือกระบวนการที่สองและกระบวนการที่สามนะครับเริ่มนะครับเมื่อเราเข้ามาคนเดียวเรียกว่าคนเดียวเริ่มมีคนเห็นด้วยหนึ่งคนเรียกว่าทีม เรียกว่าทีม คราวนี้เราจะเริ่มสร้างทีมสร้างได้อย่างไรเริ่มต้นจากการนั่งพบปะสนทนาพูดคุยเคลียร์แผนการตลาดเรียกว่าเคลียร์ความเข้าใจ แน่นอนครับคนที่มาฟังและคนที่ได้ฟังธุรกิจแล้วเนี่ยเขาก็อยากรู้เรื่องว่าเขาจะคิดวิธีจ่ายให้อย่างไรใช่หรือไม่ แผนการตลาดคือสัญญาแห่งการแบ่งจ่ายระหว่างกิฟฟอรินกับเราเหมือนสัญญาว่าจ้างนั่นเองนะครับเรียกว่าสัญญาแห่งการแบ่งจ่ายหมายถึงว่าผลงานที่คุณสร้างมาได้เท่าไหร่ฉันจะจ่าย ตอบแทนตามผลงานที่คุณสร้างขึ้นมานี่คือสัญญาของกิฟฟอริน กี่ปีแล้วครับที่เติบโตมา27ปีแล้ว นี่คือความเติบโตของธุรกิจกิฟฟรินยอดขายกี่หมื่นล้านนะ เป็นหมื่นล้าน เป็นหมื่นล้านสร้างให้คนเป็นเศรษฐีมาเยอะต่อเยอะ นะครับคราวนี้เมื่อเรามีทีมเนี่ยสิ่งต่อมาก็คือทำอย่างไรครับจะฝึกพัฒนาทีมได้ ทำ House Meeting เฮ็ด house meeting หมายถึงว่านั่งคุยกันนั่นล่ะเอิ้นว่า house meeting คุยที่ไหนครับอยู่ที่บ้าน นั่งคุยกันอยู่บ้านนั่งเฮ็ดยังไงฝึกเขียนแผนการตลาด เอาได้เดี๋ยวฟังได้ก่อนสิบอกเจ้าฟังเคยบอกเสมอเคยเที่ยวบอก เคยบอก เลี้ยวเลย ยุคออนไลน์ทำให้คนเปลี่ยนไป ยุคออนไลน์ทำให้ธุรกิจมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนเฉพาะคนบางคนครับคนที่เขาทำออนไลน์เป็นเขาเรียกว่าขายออนไลน์ขายอยู่หน้าจอนั่งไลฟ์สดทั้งวัน ให้เฮาเห็นได้ว่าไลฟ์สดทั้งเบิดมือ ผมนั่งเบิ่งแล้วผมนั่งหนหวยอยู่ ลองเห็นเบิ่งแล้ว2 เดือน วันละ1 ชั่วโมงถามว่าดีไหมช่วงแรกๆได้ขายอยู่ครับหลังๆมามันจะให้จ่ายเงินอย่างเดียวมันจะให้บิลอย่างเดียว นะครับ ลองครับลงคลิปก็ลงทุกวันคนดูไหมก็มีคนดูแต่ไม่มีใครซื้อ แต่เขาบอกว่าคนที่เขาขายแล้วเขาขายได้แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันขายยังไง เดี๋ยววันที่ 17 18 เรามาเรียนอาจารย์ทอมดูว่ามันแตกต่างกับที่เราทำกันไหม มันน่าจะมีเคล็ดลับของเขาอยู่แต่เราไม่รู้แสดงว่ามันต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องใช่หรือไม่ อันตากระเดียวว่าเห็นไหม เป็นปื้มปื้มอยู่ เช่นนี้สิไปไหนที่นี่ เขาถามมานะว่านี่เซโล คุณลองค้นลูกค้าเขาหาแปดเทือนยังมารับสายอยู่สิไปขายออนไลน์ตอนไหนวะ อาสั่งสินค้าหน่อยค่ะ30,000จากอ่านไลน์ เห็นจังไหนสิได้ขายพี่น้องออนไลน์ สามารถทำ Messenger อีอย่างคือ Messenger วะที่นี่ อ๋อยังโมโหว่า Messenger คืออย่างมันก็เลี้ยวเท่าไหร่มันจะได้ขายบริษัทนี่ ต้องมาเรียนรู้ศัพท์นะครับออนไลน์ต้องเรียนรู้ศัพท์ของภาษาศัพท์ของโทรศัพท์อีก Messenger คืออย่าง เฟซล่ะคุณหูอยู่เฟซนะ คือลองคลิปเนี่ยคลิปอย่างคลิปในเลี้ยวอย่างคือเลี้ยวอีกที่นี่มันจะเลี้ยวบอก แล้วเลยทำไรล่ะ มึนตึบ เฟซล่ะคุณหูไล่ล่ะหูจักอยู่ตอบว่าตอบบ่เป็น อันไม่ได้คือตอบเป็นเขียนบ่เป็น เขาคือว่าบอกว่าจังไหนให้มาสิหาฟ้อนกับพ่อมึนตึ๊บ ไปสิไปยังเลยไปเรียนออนไลน์ ทุกท่านครับ การจะทำอะไรนั้นต้องมาเรียนรู้และเรียนให้มากจึงได้เงินโมเมนต์มาหาง่ายได้ครับหาเงิน หายากไปเลยครับ แต่ถ้ารู้ช่องทางมันจึงไม่ยาก ถ้าไม่รู้มันจะยากทันทีใช่หรือไม่ และวันนี้ท่านรู้หรือยัง หูแล้วว่าไปขายกิฟฟอริน พอยางไปเขาว่าสาวกิฟฟอรินไง ก็เลยบ่ยางต่อไปยังที่บ่ยางต่ออยากอายคนเสียเงิน บ่มีทางใด นะครับเอาละทำ meeting ต่อครับต่อมาครับจัดเป็น center house meeting นั่งคุยกัน center เป็นการฝึกพัฒนาเหมือนที่พาจัด มันเป็น center สีไฟตาที่นี่ก็เรียกเป็น center เหมือนกันแต่เป็น center ขนาดใหญ่ นะครับ center ของบริษัทนะครับเอาต่อมาครับก็ต้องกลับหัวเราห้องมือนี่ ไปยังฝนตก ฝึกเพื่อเป็นการฝึกพัฒนาทีมงานจัด center เพื่อเป็นการฝึกพัฒนาทีมงานไม่ก็ต้องฝึกในการจับได้ครับถ้าผู้ใดขึ้นมากปั๊บเนี่ยสายให้ตัวก่อนเนี่ยสายให้มันเน่าเดี๋ยวเขาตัดหน่อยลงพอเขาออกมาพันไปพันหน้าปั๊บสายไม่ขาด ช่วงในการฝึกพัฒนาสายไม่มันหลุดดู บัดเขาใส่เป็นไม้ร้อยให้กันหน่อยทั้งหมดหลุด บาดมันจกบัดนี้จกหาของจับวิ่งของเรามือ วิ่งของไปจักเสียวไว้เสียไปมากมือสองมือเหลือมือเดียว เพราะไม่ได้ผ่านการฝึกนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการฝึกฝนและพัฒนานะครับ ลงก่อนความสำเร็จของทีมคือความสำเร็จของเรา ทีมงานของเราสำเร็จเราจึงจะสำเร็จถ้าทีมงานไม่สำเร็จเราไม่มีทางสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายกิฟฟอรีนนะครับโอเคนะครับคราวนี้ สิ่งที่มันพันธนาการในจิตใจของเรามีอะไรบ้าง ว่าสิเฮ็ดกิฟฟอรีนอย่าเฮ็ดบ่ได้กระตุกให้มันขาด คนอื่นทำได้เราต้องทำได้ใช่หรือไม่ ว่าสิไปขายกิฟฟอรีนย่านขายบ่ได้ ก็เลยบ่ขาย แต่ถ้าเรากระตุกโซ่นะครับว่าถ้าคนอื่นทำได้เราต้องทำได้ใช่หรือไม่ จะทำให้เรามีพลัง อย่าไปคิดแค่จังสร้างครับ มูจักสร้างเพราะ ภาษาลาวเอิ้นว่าสร้างภาษาไทยเอิ้นว่าช้าง สร้างมันเกิดมามันเป็นเด็กน้อยนั่นว่า ควานช้างเพิ่นจะเอาโซ่มาล่ามขา แล้วก็เอาไปคล้องกับเสาไม้ เขาจะฝึกช้างมาตั้งแต่เด็กครับเพราะฉะนั้นช้างเติบโตขึ้นมาปั๊บเนี่ยเขาคิดว่าขาของตัวเองเนี่ยมันถูกพันธนาการจากโซ่มันเลยไม่กล้ากระตุกเท่านั้นเอง ตั้งแต่เด็กเขาก็เอาโซ่มาล่ามขามัดไว้ที่เสาเมื่อมันจะเดินมันกระตุกไปมันเจอกับโซ่ติดเสามันก็ไม่กล้ากระตุก แล้ว5 ปี 10 ปี 20 ปีสร้างมันมีเร็ว เพียงแค่นั้นก็ตกนิดเดียวคิดว่าเสาหักวะ ฮะว่าหักกับโซคาครับแน่นสา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันถูกจำกัดความคิดมาตั้งแต่เด็กมันเติบโตขึ้นมามันก็คิดว่ามันบอกกล้าไปเพราะว่ามันติดโซ่ คนเช่นเดียวกันครับ ถ้าคิดแบบช้างเนี่ยจะทำให้ไม่กล้าทำอะไร ถ้าเรากระตุกโซ่จากใจให้มันขาดเราก็สามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง เชื่อไหมครับว่าตัวเองทำได้ เชื่อไหมครับว่าตัวเองทำได้ ว่าเสื้อปันไหนนี่นะเรื่อง พูดยังได้ก็เสื้อยุทธว่าคอยก็ได้จบตั้งแต่เริ่มต้นครับ ฉันวันนี้ครับมันต้องมีไฟทุกครั้งที่ออกทำงานธุรกิจกิฟฟรีนถ้าจะคุยกับคนมันต้องมีไฟตลอดใช่หรือไม่ถ้าไม่มีไฟทำให้เราขี้เกียจ อย่าปล่อยให้ไฟดับเด้ออย่าปล่อยให้ไฟบอดเด้อถ้าเมื่อไรเราคิดว่าขี้ข้านไปประชุมนั่นนะครับไฟเริ่มดับแล้วเด้พี่น้อง ไฟเริ่มสีอ่อนแล้วเด้พี่น้อง อย่าปล่อยให้มันเป็นเทาเด้อถ้ามันเป็นขี้เทามันติดเป็นต่อลงไปก็ปุ๊บ ขี้เทาพุ่งกระจาย นะครับ ถ้าเกิดว่ามันแดงจึงพื้นอยู่เนี่ย มันยังมีทานอยู่เนี่ยเอาขี้เทาออกเคลียร์เทามันจะมีก่อนไฟข้อสื่อสามารถเดินต่อได้เติมทานไปทั้งสี่มากสามารถก่อเป็นไฟได้แต่ถ้ามันมีแต่ขี้เทาเมื่อไหร่ทานเมื่อไหร่รับรองครับเรียบร้อยจบ หลับในธุรกิจเดินต่อไปได้ วันนี้เรายังมีไฟไหม มีอยู่ไหม มีเยอะไหม สั่งไหน สั่ง